สวัสดีค่ะ ร้านไหมทอง KK8 นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการซ่อมข้อมือหิน เนี่ยค่ะ วันนี้ลูกค้าส่งโกเมนนะคะ ไซส์ 12 มิลมาให้ซ่อมนะคะ โกเมนจะมีปัญหาขาดบ่อยมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเป็นหินที่มีลักษณะน้ำหนักจะเยอะมาก แล้วก็เขามีความคมอยู่ในรูเนี่ยค่ะทำให้มันจะขาดง่ายนะคะ แล้วก็มันค่อนข้างจะหนัก ดังนั้นเราร้อยเอ็น จีน คือคนนี้อันเดิมคือใช้เอ็นจีนนะคะ เห็นไหมคะ ขาดลุ่ยอย่างนี้เลย ขาดแบบนี้เลยนะคะ เขาใช้เอ็นจีนแบบนี้ เอาไม่อยู่นะคะ ขาดแบบนี้ ดังนั้นเอ็นที่สามารถรับน้ำหนักได้ก็จะมีเอ็นเกาหลีนะคะ ลองเปลี่ยนมาดูว่าเราใช้เอ็นเกาหลีจะแข็งแรงกว่านะคะ นี่คือเอ็นเกาหลีที่ทางร้านใช้อยู่ นี่นะคะเอ็นเกาหลีที่ทางร้านเราใช้อยู่จะเป็นรุ่นนี้นะคะ มันจะมีความยืดหยุ่นมากนะคะ จะมีความยืดหยุ่นกว่าเอ็นทั่วๆไปที่เราเห็น จะมีตั้งแต่หลายราคา ตั้งแต่ 20 บาทจนถึงม้วน 400 แต่รุ่นนี้จะทนนะคะ ราคาไม่สูงจนเกินไป จาก หิน โกเมนที่เราดูนะคะ ดูประมาณนี้นะคะ น่าจะใส่เอ็นเบอร์ 7 ได้ เพราะว่าเราจะทบ 2 ชั้นแบบนี้นะคะ เบอร์ 7 นี้น่าจะใส่ได้ เพราะว่าหินโกเมนตัวนี้รูเขาค่อนข้างจะใหญ่ นะคะ การตัด ข้อมือคนนี้จะประมาณ 18 เซน ถ้าใครไม่มีสายวัดนะคะ วัดจากหินที่เขาส่งมานี่แหละ ที่เรามีอยู่เนี่ยนะคะ เช็คดูก่อนว่ามันครบไหม จากการวางแล้ว เส้นนี้ไม่น่าจะถึง 18 น่าจะเม็ดไม่ครบ เดี๋ยวจะหาหินที่เขาส่งมา เติมนะคะ อันนี้เขาส่งมาร้อยมาซ่อมเหมือนกัน ขาดแบบนี้เหมือนกันค่ะ นะคะ เป็นปัญหามากเหมือนกัน เพราะว่า อเมทิสเป็นหินที่เป็นคอร์สค่อนข้างจะคมในเม็ดนะคะ จะทำให้เหลาเอ็นอย่างเงี้ย แล้วก็จะขาดง่าย เราก็จะใช้เอ็นเกาหลีเหมือนกันนะคะ อันนี้จะลองใช้เอ็นเกาหลีเหมือนกัน แต่เอามาเติมโกเมนก่อนนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ส่งโกเมน 12 มิลมา เขามีเท่านี้ ถ้าใครไม่มีฐานนะคะ ก็ใช้สายวัดก็ได้นะคะ อันนี้วางเผื่อไว้ถึง 19 เซนเลยนะ เผื่อว่าเวลามัด เผื่อลูกปัดมันขยับเข้าไปอีกไซส์มันก็จะเพี้ยนไปประมาณ 1 เซน เราลอง วางไว้ไปที่ 19 ถ้ามีสายวัดก็วัดจากสายวัดก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีสายวัดก็กะแบบนี้เลย นี่กะจากลูกปัด ที่เขาส่งมา เผื่อเลยมาสัก 3-4 เซนนะคะ อันนี้ร้อยทุกวันก็เลยค่อนข้างจะชินหน่อย จากลูกปัดที่ส่งมาเลย แล้วเรา มีไม้หนีบก็ใช้ไม้หนีบหนีบนี้เลยนะคะถ้ามีไม้หนีบที่บ้านนะคะ ไม้หนีบผ้าก็ได้นะเอ็นรุ่นนี้ใช้ไม้หนีบผ้าธรรมดาก็ได้แต่ทางร้านเราจะเป็นสเตนเลสแบบนี้เพราะว่าใช้ งานได้อเนกประสงค์กว่านะคะทนกว่าแล้วก็หนีบได้แน่น แล้วก็ใช้เอ็นน้ำร่องเนี่ยนะคะเอ็นตกปลานะคะ 0.3 ถึง 0.4 นะคะตัดประมาณนี้นะคะ ใช้น้ำร่องเวลาเราร้อยลูกปัดนะคะแหย่เข้าไปแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาเช็คที่ลูกปัดหินที่เขาส่งมาก่อน โกเมน จะเป็นหินที่คมในเม็ดมาก เวลาขาดก็จะอย่างนี้เลยลุยอย่างนี้เราเช็คดูปมก่อนนะคะว่าปมเขาอยู่ตรงไหน แล้วค่อยๆดึงออกนะคะ อันนี้จับมาเจอปมแล้วค่ะ ปมเขาอยู่ตรงนี้นะ ที่บอกว่าทำไมต้องดูปมก่อนเพราะว่าปัญหาของหินคือถ้าเกิดว่าเจ้าปมนี้ติดในหินนะคะ แล้ว ดึงไม่ออกนะคะมันจะติดนะคะดึงไม่ออกเลยแล้วก็จะกลายเป็นเม็ดที่ตันใช้ไม่ได้แต่ถ้าคนที่มีเข็มมีอะไรแหย่ก็อาจจะออกนะคะแต่ถ้าทางที่ดีคือพยายาม อย่าให้มันติดนะคะ ดึงออกทางนี้ อย่าให้เอ็นติดในลูกปัดนะคะเพราะมันจะดึงออกยากเพราะว่ารูของโกเมนเขาเล็กมากๆ ดึงออกยากก็ใช้เข็มแหย่ออกได้นะคะ ถ้าไม่ออกก็เอาไฟลนที่ปลายเข็มนะคะแล้วค่อยๆเขี่ยออกนะคะ โอเค เมื่อเราจัดการทำความสะอาดลูกปัดให้คอมพลีทที่พร้อมจะร้อยได้แล้วนะคะก็เริ่มร้อยกันเลย ดูว่ารูเขาไม่ตันนะคะ ก็ร้อยได้เลยค่ะ เวลาร้อยเราก็ดูนะคะว่ามันหนืดมากไหม อันนี้มันร้อย smooth ดีนะคะคือค่อนข้างจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ก็คือลูกปัดไม่ติดในเส้นเอ็นสักเท่าไหร่ก็คือยังเลื่อนได้อันนี้คือใช้ได้นะคะ ที่บอกนี้คือบางครั้งเรากะด้วยสายตาว่ารูของลูกปัดหินมันสามารถใส่เอ็นเบอร์ 7ได้แต่บางเม็ดอาจจะเจียมาไม่เท่ากันนะคะอาจจะเจียมารูเล็กถ้ารูเล็กมากมันก็จะแหย่ไม่ได้ทุกเม็ดก็จะร้อยได้แค่บางเม็ดก็จะไม่ครบเส้นนะคะพูดง่ายๆ อันนี้ กะด้วยสายตาน่าจะร้อยได้หมดนะคะ เวลาร้อยเราอาจจะมองดูด้วยว่า เม็ดไหนที่รูมันโตหน่อยเราอาจจะเก็บไว้ปลายๆนะคะ หรือเราจะเช็คตั้งแต่เริ่มร้อยเลยก็ได้ว่ารู ในเม็ดไหนที่มันรูใหญ่เราเอาไว้จะเก็บปมครั้งที่เราจะเก็บปมครั้งสุดท้ายนะคะ ก็คือเมื่อเราร้อยจบนะคะพูดง่ายๆร้อยจบเราต้องเก็บปมไว้ในรูหินเนาะเราอาจจะเลือกเม็ดที่รูโตๆเอาไว้เก็บปมก็ได้นะคะ แต่อันนี้ไม่เป็นไรค่ะอันนี้ คือ ร้อยบ่อยแล้วก็เลยจะมองดูว่าประมาณว่าอเมทิส2เม็ดเนี้ยคือเราคัดไปแล้วว่ารูมันโตนะคะที่จะสามารถ ซ่อนปมได้ แต่ถ้าใครยังไม่ชำนาญนะคะเราก็ต้องเช็คลูกปัดหินที่เรามีอยู่ก่อนว่ารูไหนใหญ่กว่าเพื่อนเราจะคัดแยกไว้ต่างหากเพื่อเอาเป็นเม็ดสุดท้ายเพื่อเก็บปมนะคะ นี่คือดูแล้วน่าจะเก็บปมได้อยู่แล้วนะคะอเมทิสค่อนข้างจะรูใหญ่อยู่ โกเมนนี้ถ้าเกิดว่าหล่นกระแทกพื้นเขาจะมีสิทธิ์ร้าวและแตกได้นะคะ ถ้าใช้ไปนานๆมันไม่แวววาวและสวยงามเช่นเดิมเราก็เอาน้ำมันมะกอกหรือออยที่เรามีนะคะมาขัดให้แวววาวได้นะคะเพราะว่าโกเมนเขาจะเป็นหนึ่งในนพเก้าหรือว่าพลอยของไทยดังนั้นมันก็จะเป็นรอยได้นิดนึงค่ะเป็นตระกูลพลอยนะคะ หล่นแล้วก็จะเป็นรอยได้นิดนึงดังนั้นเราก็เอาน้ำมันมะกอกมาขัดซะหน่อยมันจะได้แววเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ร้อยเสร็จแล้วเนาะ ลองวัดดูว่า ได้ขนาดที่ต้องการไหมเมื่อลูกปัดเขาชิดกันอยู่ในเส้นเอ็นแล้วจะไม่เหมือนตอนที่เราเรียงไว้นะคะไม่เหมือนที่เราเรียงไว้อาจจะไม่ได้ขนาดเดิมเพราะว่ามันเกิดการชิดกันแล้ว อันนี้18กว่าเกือบ19นะคะได้แขนลูกค้าคนนี้พอดี เนี่ยนะคะ เราจะสอดตัวนี้เข้าไปอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเป็นวิธีมัดแบบง่ายๆแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่า เราอยากให้มันทนนะคะใช้เป็นเส้นคู่แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะแต่แบบนี้ก็คือมัดเราจะมัด ค่อนข้างจะยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่ามัดง่ายๆก็คือ
กี่ทุ่มแล้วคะ
แหย่เข้าไปรูเดียวอย่างนี้นะคะ
กี่ทุ่ม
ตี 3อะค่ะ
ตี 3
เนี่ยเขาอัดอยู่ค่ะแต่นอน
แหย่เข้าไปแบบนี้นะคะ
แสงเยียตา
ถ้าเกิดว่าอยากให้ทนนะคะ
ก็จะนอนค่ะ
ก็ไปตู้หา
อันนี้แหย่เส้นคู่นะ เพราะว่าถนัดแล้ว
ไปกลับบ้านไป
กลับแล้วเหรอ?